สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 23 ตุลาคม 2568 ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และบทสรุปครับหน้าคลิปเมื่อวานนี้ เป็นไปตามบทสรุปทั้ง 3 ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิคใครที่ได้ตามผลงานหน้าคลิปไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่อยู่ในชมรมเต็มระบบครบเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับซุปเปอร์ VIP VIP บวกชุดอัลบั้ม 3 ที่นัดจัดวางไว้ในชมรมนะครับเดินหน้าเข้าเส้นชัยเดินหน้าเข้าวินกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงหลังที่ผ่านมานะครับผลประกอบการยอดเยี่ยมนะครับเข้าวินกันแบบต่อเนื่องก็ยินดีกับพี่ๆด้วยละกันนะครับส่วนใครครับติดตามผลงานแค่หน้าช่องแค่หน้าคลิปอยู่นะครับอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับมาโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็เจอกันเนี่ยนะครับในโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ทั้งหมดเลยนะครับเกมคู่แรกเป็นริวครับเปิดบ้านเจอกับ PAOK นะครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้มองเจ้าถิ่นอย่างริวได้เลยนะครับวันนี้พวกเขาจะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับผลงานโดยรวมของริวกับ PAOK ซานิก้าเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงผลงานที่ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า วันนี้ถ้าถามว่าด้วยระบบทีมคลาสของตัวนักเตะนะครับและคุณภาพของลีกชัดเจนอยู่แล้วนะครับตัวแทนจากฝรั่งเศสอย่างริวดูดีกว่าแถมวันนี้พวกเขาได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองซึ่งสถิติในบ้านก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับกระแสแนวต้านที่เปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับพวกเขาเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นจากภาพรวมทั้งหมดนะครับนัดจึงขอสรุปว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีของลิวครับจะเปิดบ้านและเอาชนะผู้มาเยือนครับอย่าง PAOK ซานิก้าได้อย่างแน่นอนมองเจ้าถิ่นอย่างลิวได้เลยครับ คู่ที่2ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับเป็นตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับผู้มาเยือนทีมอย่างปอร์โต้จากโปรตุเกสคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างฟอเรสต์เองดูดีกว่าในค่ำคืนวันนี้เงื่อนไขวันนี้นะครับจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่พวกเขาเปิดบ้านและเอาชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆนะครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดไม่เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำครับมองทีมเยือนอย่างปอร์โต้อย่างน้อยไม่แพ้นะครับและอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเอาชนะฟอเรสต์ถึงอังกฤษเลยก็เป็นได้นะครับผลงานโดยรวมของฟอเรสต์เองค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับก็เสมอ1และแพ้รวดติดต่อกันมา4เกมจาก5เกมหลังสุด ตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนปอร์โต้ยอดเยี่ยมครับในโปรตุเกสผลงานดีเลยนะครับเสมอ1และชนะ4จาก5เกมหลังสุดคือวันนี้เอาแบบนี้แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆ เกรดบอลเนี่ยนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษดูดีกว่าอยู่แล้วแถม Nottingham Forest เองยังได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองแต่ลองไปดูแนวต้านและกระแสดีๆวันนี้กลับไม่ได้เปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าถิ่นอย่างฟอเรสต์เลยคู่นี้ค่อนข้างแปลกพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้ครับแนวต้านแบบนี้กระแสแบบนี้อิงทีมเยือนอย่างปอร์โต้ได้เลยอย่างน้อยจะไม่แพ้การันตีครับมองทีมเยือนอย่างปอร์โต้ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่3ครับประจำหน้าคลิป YouTube ค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นเจ้าถิ่นอย่าง Go Ahead Eagles นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมจากอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเป็นทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าดูดีกว่าบุกมาวันนี้กับเงื่อนไขบังคับชนะเท่านั้น1ประตูไม่เพียงพอครับต้อง2ประตูถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดของทั้ง2ทีมครับไว้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำมองทีมเยือนครับอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับจริงอยู่ครับ Go Ahead Eagles ได้เปรียบนะครับในการได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่เกรดบอลคาร์ดของตัวนักเตะนะครับขุมกำลังนะครับรวมไปถึงแท็กติกต่างๆยังแตกต่างกันเยอะพอสมควรที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเองกลับมาอยู่ในจุดที่ดีและมั่นใจที่สุดหลังเดินหน้าเก็บชัยชนะมาถึง4เกมติดนะครับตัวผู้เล่นทุกอย่างเหนือชั้นกว่าจริงความเสียเปรียบเพียงอย่างเดียวครับของแอสตันวิลล่านะครับคือการเสียเปรียบด้วยการรับบอลออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่แนวต้านเปิดมา และปรับไหลขึ้น1ระดับค่อนข้างชัดเจนครับวันนี้นะครับจากแนวต้านและกระแสเองเขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าที่บุกมาชนะวันนี้นะครับและนัดเองก็เชื่อแบบนั้นมองทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับ1ประตูมาไวไหลถึงประตูที่2อย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับ3ทีมครับประจำหน้าคลิป YouTube ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ตรงนี้เลยนะครับตามมาเจอกับนัดในชมรมนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ